เจ้าสีหนุแห่งกัมพูชา ตำนานที่เต็มไปด้วยการพลิกผันในชีวิตรักและการเมือง เจ้าสีหนุเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีบทบาทสำคัญในการนำพากัมพูชาไปสู่การเอกราช และทรงเป็นที่ยอมรับจากประชาชน แต่ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็มีชีวิตส่วนตัวที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงในด้านความรักและการแต่งงาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของมนุษย์ที่แม้จะเป็นกษัตริย์ แต่ก็ต้องเผชิญกับความรักที่มีทั้งความสุขและความสูญเสีย ช่วงชีวิตในวัยเยาว์ของเจ้าสีหนุ ช่วงชีวิตในวัยเยาว์ของเจ้าสีหนุ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญและมีอิทธิพลต่อการเติบโตและทัศนคติของพระองค์ในภายหลัง โดยเฉพาะในเรื่องของความเข้าใจชีวิตของประชาชน และการรับมือกับความยากลำบากที่พระองค์ได้รับการฝึกฝนจากประสบการณ์จริง ที่ไม่เหมือนกับชีวิตในวังหลวงที่เคยถูกคาดหวังให้เป็น พระองค์เกิดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เป็นทายาทของราชสกุลนโรดม และราชสกุลศรีสุวัฒน์มุนีวงศ์ ซึ่งมีพื้นฐานจากราชวงศ์กัมพูชา พระไอกาเคยดำรงตำแหน่งกษัตริย์ของกัมพูชา ในขณะที่พระบิดาของพระองค์ก็มีบทบาทสำคัญในราชสำนักทำให้ชีวิตของพระองค์ดูเหมือน จะต้องเติบโตในสภาพแวดล้อมของราชวงศ์ที่หรูหรา และมีความพร้อมในทุกด้าน ทว่าเจ้าสีหนุกลับได้เริ่มต้นชีวิตในวัยเยาว์ด้วยการเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากชีวิตในวังหลวงที่หลายคนคาดหวังจากทายาทราชวงศ์ พระมารดาของพระองค์ทรงมีความคิดว่าเจ้าสีหนุต้องได้รับประสบการณ์ชีวิตที่แท้จริงจากประชาชนทั่วไป เพื่อให้พระองค์เติบโตขึ้นเป็นบุคคลที่เข้าใจถึงความต้องการและความทุกข์ยากของประชาชน ซึ่งแตกต่างจากชีวิตในวังที่มักถูกห่อหุ้มไปด้วยความหรูหรา การที่เจ้าสีหนุได้รับการส่งออกไปอยู่นอกวังกับครอบครัวเกษตรกร ทำให้พระองค์ได้สัมผัสกับชีวิตในชนบท ซึ่งเต็มไปด้วยความยากลำบากและการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของประชาชนทั่วไป การใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวเกษตรกรช่วยให้เจ้าสีหนุเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน เข้าใจถึงความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน ทั้งในเรื่องของการทำงานหนักในไร่นา การต่อสู้กับความยากจน และการเผชิญกับภัยธรรมชาติหรือปัญหาทางการเมืองในช่วงเวลานั้น พระองค์ได้เห็นและสัมผัสความจริงว่า ชาวบ้านต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และไม่มีทางเลือกมากมายในชีวิต แต่กลับเต็มไปด้วยความขยันขันแข็งและความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ สิ่งเหล่านี้ได้สอนให้เจ้าสีหนุเห็นถึงความสำคัญของการให้ความเคารพและเข้าใจคนธรรมดาที่ต้องเผชิญกับชีวิตในแบบที่ต่างจากชนชั้นสูงในวังหลวง ประสบการณ์ในวัยเยาว์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการฝึกฝนทางกายภาพ ให้เจ้าสีหนุแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังเป็นการพัฒนาทัศนคติและความคิดที่เปิดกว้าง ช่วยให้พระองค์เติบโตขึ้นเป็นผู้นำที่สามารถเข้าใจและเชื่อมโยงกับประชาชนได้เป็นอย่างดี โดยที่การตัดสินใจต่างๆในการเมือง และการดำเนินชีวิตในช่วงต่อมาได้รับอิทธิพลจากความรู้สึก และประสบการณ์ที่พระองค์ได้รับจากการใช้ชีวิตร่วมกับชาวบ้าน ในภายหลังเจ้าสีหนุได้บอกว่าการที่พระองค์ได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกับเกษตรกร ช่วยให้พระองค์มีความเข้าใจถึงความท้าทายของประชาชน และมันก็กลายเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้พระองค์เลือกที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นอิสระ และความเท่าเทียมให้กับประเทศกัมพูชา เมื่อพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์และผู้นำของประเทศในภายหลัง นั่นคือการที่เจ้าสีหนุต้องการให้ประชาชนทุกคนได้สัมผัสกับชีวิตที่ดีกว่า และไม่ต้องทนทุกอย่างที่พระองค์ได้เห็นมาในช่วงชีวิตเยาว์วัยของพระองค์ ดังนั้นช่วงชีวิตในวัยเยาว์ของเจ้าสีหนุจึงถือเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาอุปนิสัย และทัศนคติของพระองค์ และยังเป็นช่วงเวลาที่ช่วยกำหนดแนวทางในการนำพาประเทศไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ทั้งในแง่ของการเมือง และการสร้างสังคมที่มีความเป็นธรรมและยุติธรรมมากยิ่งขึ้น เส้นทางการเมืองและการปฏิรูป เจ้าสีหนุได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ของกัมพูชาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ด้วยพระชนมายุเพียง สิบเก้า ปี หลังจากพระอัยกาของพระองค์สวรรคต ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่การสืบทอดอำนาจในราชวงศ์กัมพูชากำลังเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง ระหว่างสองราชสกุลใหญ่คือราชสกุลนโรดม และราชสกุลศรีสุวัต การแย่งชิงอำนาจระหว่างสองฝ่ายนี้ได้สร้างความไม่แน่นอนทางการเมืองอย่างมาก ภายในราชสำนักกัมพูชา ซึ่งทำให้มีการตัดสินใจจากผู้ปกครองอาณานิคมฝรั่งเศส ในขณะนั้น ให้เจ้าสีหนุขึ้นครองราชย์ในตำแหน่งกษัตริย์ แม้จะได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ในวัยที่ยังเยาว์ เจ้าสีหนุก็เริ่มแสดงออกถึงความสามารถในการจัดการปัญหาทางการเมือง และการปกครองอย่างมีสติปัญญา โดยเฉพาะการเรียกร้องอิสรภาพของกัมพูชา หลังจากขึ้นครองราชย์ไม่นาน พระองค์ก็เริ่มต้นการดำเนินการอย่างแข็งขันเพื่อเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส ซึ่งเป็นอาณานิคมในขณะนั้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เจ้าสีหนุได้ตัดสินใจเลือกวิธีการทางการทูตและสันติวิธีเพื่อเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส พระองค์รู้ดีว่าการใช้กำลังอาจจะไม่สามารถทำให้กัมพูชามีเอกราชได้ในระยะยาว จึงเลือกใช้วิธีที่ฉลาดกว่าในการเจรจากับฝรั่งเศส ด้วยท่าทีที่สงบและสันติ เจ้าสีหนุสามารถสร้างแรงกดดันให้กับผู้ปกครองฝรั่งเศสได้ จนสามารถบรรลุข้อตกลงในการให้เอกราชแก่กัมพูชาในที่สุด การเรียกร้องเอกราชนี้ไม่เพียงแต่เป็นการประสบความสำเร็จในการทำให้ประเทศมีเอกราช จากอาณานิคมเท่านั้น แต่ยังทำให้เจ้าสีหนุได้รับการยกย่องจากประชาชนกัมพูชาเป็นฮีโร่ของชาติ ที่นำพาประเทศไปสู่ความอิสรภาพ เมื่อกัมพูชาได้รับเอกราช เจ้าสีหนุก็ทรงเริ่มเดินหน้าปฏิรูปประเทศในหลากหลายด้าน โดยเฉพาะในด้านการศึกษา พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาในการพัฒนาประเทศ และเริ่มการปฏิรูปการศึกษาอย่างจริงจัง ด้วยการสร้างโรงเรียนใหม่ๆ และการส่งเสริมการศึกษาสำหรับประชาชนทุกกลุ่ม ในช่วงแรกของการปกครอง พระองค์ทรงเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยการส่งเสริมการเรียนการสอน ทั้งในระดับพื้นฐานและระดับสูง การปฏิรูปการศึกษาของพระองค์มีเป้าหมาย เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เช่น เศรษฐกิจ สังคม และการเมือง การส่งเสริมการศึกษาภายใต้การปกครองของเจ้าสีหนุทำให้กัมพูชามีความเจริญรุ่งเรือง ในหลายๆ ด้าน โดยเฉพาะในช่วงแรกของการปกครองของพระองค์ที่มุ่งเน้นให้ประเทศสามารถพึ่งพาตนเองได้ ในขณะเดียวกัน เจ้าสีหนุก็ทรงมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่นการสร้างถนน การพัฒนาสถานีไฟฟ้า และการพัฒนาภาคการเกษตร ทำให้ประเทศมีการเติบโตในด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และก้าวสู่ความเป็นสมัยใหม่ในหลายแง่มุม นอกจากนี้ พระองค์ยังให้ความสำคัญกับการสร้างความสมดุลทางการเมือง โดยการพยายามให้ทุกฝ่ายในสังคมกัมพูชามีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมือง ผ่านการจัดตั้งระบบการเมืองที่คำนึงถึงความเป็นธรรมและการมีส่วนร่วมของประชาชน แม้จะมีความสำเร็จในด้านการปฏิรูปประเทศและการส่งเสริมการศึกษาของประชาชน แต่การปฏิรูปของเจ้าสีหนุก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป ในช่วงต่อมาของการปกครองของพระองค์ การเมืองภายในกัมพูชาเริ่มมีความขัดแย้งมากขึ้น และมีการแบ่งฝ่ายที่ชัดเจนระหว่างกลุ่มที่สนับสนุนการปฏิรูปและกลุ่มที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ซึ่งนำไปสู่ความไม่มั่นคงทางการเมืองในบางช่วงเวลา การปฏิรูปของเจ้าสีหนุในด้านการศึกษา และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานยังคงได้รับการยกย่องจากประชาชนกัมพูชาในปัจจุบัน และเป็นที่ชัดเจนว่าเจ้าสีหนุทรงเป็นผู้นำที่มุ่งมั่นในภารกิจที่จะทำให้กัมพูชาก้าวหน้าขึ้นในหลายด้าน แม้ว่าจะมีความท้าทายในด้านการเมือง และการบริหารจัดการประเทศก็ตาม ชีวิตรักของเจ้าสีหนุมีความซับซ้อนและหลากหลาย ตั้งแต่พระองค์ยังเยาว์วัย เจ้าสีหนุเริ่มมีความสัมพันธ์กับภรรยาหลายคน ซึ่งในแต่ละครั้งที่พระองค์เลือกผู้หญิงที่จะมาเป็นภรรยา พระองค์ไม่เพียงมองถึงความรัก แต่ยังพิจารณาถึงความสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ทางการเมืองด้วย ภรรยาคนแรกของเจ้าสีหนุ พาตกายนกายน ผู้เป็นนางรำหลวงของกัมพูชา สถานะของกายนทำให้เธอมีความยากลำบากในชีวิต แต่ด้วยความงามและความสามารถในการรำที่ยอดเยี่ยม เธอได้รับการยอมรับและแต่งตั้งเป็นนางรำหลวง ด้วยเสน่ห์ที่โดดเด่นของเธอ เจ้าสีหนุจึงตกหลุมรัก และทั้งสองแต่งงานกัน แม้ว่าผลของความรักนี้จะไม่นาน เนื่องจากความแตกต่างในสถานะทางสังคมและการเมือง ทำให้พระองค์เลือกที่จะอย่าขาดจากกายน เจ้าสีหนุและภรรยาคนที่สอง เจ้าหญิงศิวสวัสดิ์พงษามุนี พระองค์เสกสมรสกับเจ้าหญิงศิวสวัสดิ์พงษามุนี ซึ่งมีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง และสถานะที่สูงกว่าภรรยาคนแรก ทั้งสองพระองค์มีลูกด้วยกันถึงเจ็ดพระองค์ แต่หลายคนกลับต้องประสบกับโชคร้าย ลูกๆของพระองค์เสียชีวิตในวัยเยาว์ เจ้าสีหนุกับภรรยาคนที่สาม เจ้าหญิงพงษามุนี เจ้าหญิงพงษามุนีเป็นหนึ่งในภรรยาที่สำคัญของเจ้าสีหนุ แม้จะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน แต่เจ้าสีหนุก็ยังคงมีความรักที่ยาวนานกับพระองค์จนถึงที่สุด ภรรยาคนสุดท้าย ราชินีมุนีนาถ ราชินีมุนีนาถทรงเป็นบุคคลที่สำคัญในชีวิตช่วงสุดท้ายของเจ้าสีหนุ ความรักระหว่างพระองค์กับราชินีมุนีนาถถือเป็นสิ่งที่แท้จริง เพราะหลังจากที่พระองค์ได้พบพระราชินีแล้ว เจ้าสีหนุได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่มีภรรยาหลายคน ให้กลายเป็นคนรักเดียวใจเดียว พระราชินีมุนีนาถมีความงามและความสามารถที่โดดเด่น ซึ่งช่วยสนับสนุนการพัฒนากัมพูชาในหลายๆด้าน ชีวิตส่วนตัวและการจากไปของเจ้าสีหนุ สะท้อนให้เห็นถึงการเดินทางที่เต็มไปด้วยความผันผวนทั้งในด้านการเมืองและความรัก เริ่มต้นจากการที่พระองค์มีความสัมพันธ์กับภรรยาหลายคนในช่วงวัยหนุ่ม จนกระทั่งการพบกับราชินีมุนีนาถที่ทำให้เจ้าสีหนุได้พบรักแท้ในช่วงท้ายชีวิต พระองค์ได้เปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยมีความสัมพันธ์หลายคนให้กลายเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมั่นคงกับราชินีมุนีนาถซึ่งกลายเป็นคู่ชีวิตที่ทำให้พระองค์ได้รับความสุขและความสงบที่แท้จริงจากภายในใจ ตั้งแต่ต้นชีวิตของเจ้าสีหนุ พระองค์ไม่เคยมีชีวิตรักที่สงบสุขเสมอไป พระองค์ทรงมีภรรยาหลายคน ซึ่งบางครั้งความรักเหล่านี้ก็เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความขัดแย้ง โดยเฉพาะในช่วงที่เจ้าสีหนุยังดำรงตำแหน่งกษัตริย์ การที่พระองค์มีภรรยาหลายคน ทำให้เกิดแรงกดดันทั้งจากภายในราชวงศ์และสังคม แต่ทุกความสัมพันธ์ก็เป็นการสะท้อนถึงธรรมชาติของพระองค์ที่ต้องการความรักและความใส่ใจจากผู้หญิงในชีวิต แม้บางครั้งความสัมพันธ์เหล่านั้นจะจบลงด้วยความไม่เข้าใจและการเลิกรา แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าพระองค์ได้เรียนรู้จากทุกความรักในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งเมื่อเจ้าสีหนุได้พบกับราชินีมุนีนาถ ความสัมพันธ์ของพระองค์กับราชินีมุนีนาถนั้นแตกต่างไปจากเดิม พระองค์พบว่าราชินีมุนีนาถไม่เพียงแต่มีความงดงามภายนอกเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการช่วยเหลือประเทศกัมพูชาและเสริมสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวในราชวงศ์ ความรักครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เจ้าสีหนุรู้สึกได้รับความรักและความเคารพจากคู่ชีวิต แต่ยังเป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวของพระองค์เอง จากคนที่เคยมีความสัมพันธ์หลายคนมาเป็นคนรักเดียวใจเดียว ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่พระองค์ทรงมั่นใจว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิต ในช่วงท้ายของชีวิต เจ้าสีหนุเริ่มเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพระองค์อย่างรุนแรง พระองค์ทรงป่วยเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้พระองค์ต้องตัดสินใจสละราชสมบัติในปีพุทธศักราช สองห้าสี่เจ็ด แม้ว่าในช่วงเวลานั้นพระองค์จะยังคงเป็นที่เคารพรักของประชาชนกัมพูชา แต่พระองค์ก็รู้ว่าการย้ายออกจากตำแหน่งกษัตริย์จะทำให้พระองค์สามารถใช้ชีวิตที่สงบสุขได้มากขึ้น หลังจากการสละราชสมบัติ เจ้าสีหนุทรงย้ายไปอยู่ที่ประเทศจีน กับพระราชินีมุนีนาถ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ช่วยให้พระองค์มีช่วงเวลาที่เงียบสงบและอิสระจากการเมืองและภาระต่างๆ ในช่วงที่พระองค์ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในจีน เจ้าสีหนุได้ใช้เวลามากมายกับพระราชินีมุนีนาถ และพระองค์ได้หลีกหนีจากความกดดันต่างๆที่เคยมีในชีวิต ราชินีมุนีนาถเองก็ทรงเป็นที่พึ่งพิงและกำลังใจให้กับพระองค์ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทั้งสองพระองค์ได้สร้างความสัมพันธ์ที่น่าประทับใจ และเต็มไปด้วยความรักจนกระทั่งเจ้าสีหนุเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ อดีตกษัตริย์แห่งกัมพูชา เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กรุงปักกิ่ง ประเทศจีน ขณะมีพระชนมายุ แปดสิบเก้า พรรษา โดยทรงประชวรด้วยพระโรคหลายประการ รวมทั้งพระโรคมะเร็ง พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการเมืองกัมพูชาในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นบุคคลสำคัญที่ผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองมากมาย ทั้งในฐานะประมุขรัฐ นายกรัฐมนตรี และผู้นำในการเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส พระองค์ยังได้รับการยกย่องอย่างสูงในหมู่ประชาชนกัมพูชา ในฐานะพระบิดาแห่งเอกราชของชาติ หลังจากเสด็จสวรรคต ได้มีการจัดพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างยิ่งใหญ่ และสมพระเกียรติ ณ กรุงพนมเปญ เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การจากไปของเจ้าสีหนุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่ามกลางปัญหาสุขภาพที่รุมเร้า และในช่วงสุดท้ายของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบ ได้ทิ้งรอยประทับในใจของประชาชนกัมพูชาอย่างลึกซึ้ง พระองค์ทรงเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละและความรักที่มีให้แก่ประชาชนตลอดช่วงชีวิต แม้ชีวิตส่วนตัวของพระองค์จะเต็มไปด้วยความผันผวน แต่พระองค์ก็สามารถหาความสุขได้ในช่วงสุดท้ายของชีวิต ซึ่งทำให้เจ้าสีหนุกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันลืมเลือน ในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา ความรักที่แท้จริงในช่วงท้ายชีวิตเป็นการสะท้อนถึงการเติบโตทางจิตใจของพระองค์ ซึ่งทำให้เจ้าสีหนุไม่เพียงแต่เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นบุคคลที่มีความเป็นมนุษย์ที่ลึกซึ้ง และยังประทับอยู่ในใจของประชาชนกัมพูชาตลอดไป ปมขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชา ปมขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาเป็นปัญหาที่มีรากฐานจากประวัติศาสตร์อันยาวนาน โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ทางโบราณคดีที่สำคัญ เช่นปราสาทตาควาย ตาเมืองธม และปราสาทพระวิหาร ทั้งนี้ความขัดแย้งดังกล่าวมีพื้นฐานมาจากเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจน และความไม่ลงรอยกันตั้งแต่สมัยที่ภูมิภาคนี้อยู่ภายใต้อาณานิคมฝรั่งเศส ฝรั่งเศสในฐานะมหาอำนาจอาณานิคมในภูมิภาคอินโดจีน ได้วางแนวเขตแดนโดยมิได้พิจารณาความเป็นจริงของภูมิศาสตร์วัฒนธรรม และความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ระหว่างสองประเทศ ส่งผลให้เกิดข้อพิพาทที่ยืดเยื้อยาวนานระหว่างไทยและกัมพูชาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ความสำคัญของโบราณสถานในแนวเทือกเขาพนมดงรัก โบราณสถานที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาตั้งอยู่ตามแนวเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นแนวเขาที่เชื่อมต่อระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและกัมพูชาในอดีต อาณาจักรของโบราณได้เลือกสร้างศาสนสถานเหล่านี้บนยอดเขาตามแนวเทือกเขาอิงตามความเชื่อทางศาสนาฮินดู ที่เน้นการสร้างศาสนสถานบนพื้นที่สูง เพื่อเชื่อมต่อกับสวรรค์หรือเทพเจ้า โดยมีการปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา โดยพราหมณ์เป็นศูนย์กลาง ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาปรากฏโบราณสถานของโบราณอย่างน้อยสี่แห่ง ได้แก่ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือน ปราสาทพระวิหาร และปราสาทสะดอกก๊อกธม โบราณสถานเหล่านี้มีความสำคัญไม่เพียงแต่ในเชิงสถาปัตยกรรม และประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นหลักฐานที่ชี้ถึงการเชื่อมโยงทางวัฒนธรรม และศาสนาระหว่างดินแดนสองฝั่งของแนวเขา ซึ่งในปัจจุบันกลายเป็นจุดเชื่อมต่อและความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างสองประเทศ ประวัติศาสตร์และผลกระทบของการขีดเส้นเขตแดนโดยฝรั่งเศส ฝรั่งเศสในฐานะเจ้าอาณานิคม ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการกำหนดเส้นเขตแดนในภูมิภาคอินโดจีน ซึ่งได้แก่ดินแดนปัจจุบันของไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การกำหนดเส้นเขตแดนในครั้งนั้นมิได้คำนึงถึงปัจจัยทางธรรมชาติ ภูมิศาสตร์ หรือความเป็นจริงทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น การขีดเส้นแบ่งเขตแดนโดยฝรั่งเศสได้เกิดจากการตัดสินใจบนโต๊ะประชุมมากกว่าการลงพื้นที่ศึกษา ส่งผลให้เกิดข้อพิพาทระหว่างประเทศที่มีความเกี่ยวพันทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน เช่นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นกับปราสาทพระวิหาร ซึ่งไทยและกัมพูชาต่างอ้างสิทธิการครอบครอง ข้อพิพาทปราสาทพระวิหารและการตัดสินของศาลโลก ข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาเรื่องปราสาทพระวิหาร เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของผลกระทบจากการขีดเส้นเขตแดนโดยอาณานิคมฝรั่งเศส ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ ได้ตัดสินให้กัมพูชาเป็นผู้มีสิทธิครอบครองปราสาทพระวิหาร แต่ทั้งนี้การตัดสินไม่ได้รวมถึงพื้นที่โดยรอบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเขตแดนของไทย ทำให้ทั้งสองฝ่ายยังคงมีข้อขัดแย้งทางการเมือง และการทหารในพื้นที่ดังกล่าวต่อไปอีกหลายทศวรรษ ผลกระทบทางการเมืองและเศรษฐกิจ การขัดแย้งในเรื่องเขตแดนและโบราณสถาน มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการทูตและเศรษฐกิจ ระหว่างไทยและกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ โดยเฉพาะในกรณีที่ทั้งสองฝ่ายต้องการใช้ประโยชน์จากโบราณสถานเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว และสร้างรายได้ในเชิงเศรษฐกิจ นอกจากนี้ปัญหาความขัดแย้งยังส่งผลต่อความร่วมมือในระดับภูมิภาค โดยมีการนำประเด็นเหล่านี้ มาใช้เป็นเครื่องมือในการเจรจาทางการเมืองระดับสูง แนวโน้มและอนาคตของความขัดแย้ง ในปัจจุบันความพยายามในการเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ระหว่างไทยและกัมพูชายังดำเนินต่อไป มีการเจรจาระหว่างรัฐบาลของทั้งสองประเทศและการเข้ามามีบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศในการช่วยไกล่เกลี่ย อย่างไรก็ตามความซับซ้อนของปัญหาที่สืบทอดมาตั้งแต่อดีต และการใช้ประโยชน์ทางการเมืองในพื้นที่ขัดแย้ง ทำให้การหาข้อยุติยังคงเป็นเรื่องท้าทาย และอาจต้องใช้เวลาอีกนานในการหาทางออกที่ยั่งยืน ทั้งนี้การพัฒนาแนวทางการท่องเที่ยวและการอนุรักษ์โบราณสถานร่วมกัน อาจเป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยให้ไทยและกัมพูชา สามารถลดความขัดแย้งและสร้างความร่วมมือในระยะยาว เพื่อสร้างความเข้าใจและประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองฝ่าย ความสำคัญและประวัติของปราสาทแต่ละแห่ง หนึ่ง ปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือน จังหวัดสุรินทร์ ปราสาททั้งสองนี้มีความสำคัญในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ปราสาทพระวิหารในอดีต การก่อสร้างปราสาทเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับศิลปะเขมรแบบปาปวน และอาจสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ปราสาทเหล่านี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของศาสนาฮินดูในยุคนั้น ปราสาทตาควายมีลักษณะเป็นปราสาทหินขนาดเล็ก ตั้งอยู่ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณนี้ยังเคยเป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญในอดีต ที่เชื่อมต่อระหว่างดินแดนต่างๆของอาณาจักรขอม ปราสาทตาเมือนประกอบด้วยกลุ่มปราสาทสามแห่ง ได้แก่ตาเมือนโต๊ะตาเมือนทม และตาเมือน ซึ่งเป็นศาสนสถานที่มีความเกี่ยวข้องกับการบูชา และการบำบัดรักษาเช่นเดียวกับสถานที่อื่นๆ ในศิลปะขอม สอง ปราสาทพระวิหาร จังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทพระวิหารเป็นหนึ่งในปราสาทที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมมากที่สุด ในภูมิภาคนี้ ตั้งอยู่บนยอดเขาพระวิหารและเป็นศูนย์กลางของการสักการะในศาสนาฮินดู สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก โดยได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามด้วยประติมากรรมที่บ่งบอกถึงเรื่องราวในศาสนาฮินดู เช่นการสู้รบของพระวิษณุ พระนารายณ์กับอสูรต่างๆ นอกจากนี้ปราสาทพระวิหารยังเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามและสำคัญทางภูมิศาสตร์ เนื่องจากสามารถมองเห็นทิวทัศน์ทั้งสองประเทศได้อย่างชัดเจน สาม ปราสาทสะดอกก๊อกธม จังหวัดสระแก้ว ปราสาทนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ติดชายแดนไทยกัมพูชา มีประวัติการสร้างที่เชื่อมโยงกับศิลปะเขมรแบบปาปวน และปราสาทที่มีการใช้เป็นสถานที่สักการะในศาสนาฮินดู ซึ่งในอดีตปราสาทนี้อาจเป็นหนึ่งในศูนย์กลางสำคัญ ที่ใช้เชื่อมต่อเส้นทางการค้าระหว่างภูมิภาคต่างๆในอาณาจักรขอม โดยมีลักษณะเป็นปราสาทหินขนาดใหญ่ที่ยังคงมีสถาปัตยกรรม และประติมากรรมที่งดงามหลงเหลืออยู่ ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดจากแผนที่ของเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศส แผนที่ที่สร้างขึ้นในยุคอาณานิคมฝรั่งเศส เป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในการแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา แผนที่เหล่านี้ได้มีการขีดเส้นแบ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของภูมิประเทศ โดยเฉพาะปราสาทพระวิหารที่ถูกระบุว่าอยู่ในฝั่งของกัมพูชา แต่ในทางภูมิศาสตร์และการเข้าถึงทางบกแล้วปราสาทนี้อยู่ฝั่งไทย การขีดเส้นที่ไม่ชัดเจนเหล่านี้ทำให้เกิดข้อพิพาทระหว่างทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในกรณีของปราสาทพระวิหาร ที่แม้จะมีการตัดสินของศาลโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ให้ปราสาทนี้ตกเป็นของกัมพูชา แต่ความขัดแย้งยังคงมีอยู่ถึงปัจจุบัน เนื่องจากพื้นที่รอบๆปราสาทและเส้นทางขึ้นยังคงมีการแย่งชิง และไม่มีการตกลงแน่ชัด การสืบค้นประวัติศาสตร์และภูมิประเทศในพื้นที่นี้ทำให้เราเห็นถึงความซับซ้อนของปัญหาที่เกิดจากการปกครองแบบอาณานิคม การขีดเส้นเขตแดนที่ไม่สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศในความเป็นจริง เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในการเรียกร้องสิทธิเหนือพื้นที่ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับความรู้สึกชาตินิยม และความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมของทั้งสองชาติ การขัดแย้งที่แนวปราสาทตาเมืองธม ปัญหาการขัดแย้งในพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมเกิดขึ้นเพราะเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจน พื้นที่นี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เนื่องจากเป็นที่ตั้งของโบราณสถานที่สร้างขึ้นในยุคขอม ซึ่งรวมถึงเทวสถานของโบราณศิลปะแบบบาปวน กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นบัญชีปราสาทเหล่านี้เป็นโบราณสถานของไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นายเกรียงไกรสัมปัชลิต อธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่า ปราสาทตาเมืองธม อยู่ห่างจากชายแดนกัมพูชาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้านหนองคันนาตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ โดยมีฝั่งตรงข้ามเป็นเขตกัมพูชา ได้แก่หมู่บ้านไพรเวงและบ้านกู่ตำบลโคมอน อำเภอบันเตียปืนจังหวัดอุดรมีชัย พื้นที่ฝั่งไทยมีการดูแลโดยเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานจู่โจม เก้าหกศูนย์ ซึ่งกำหนดให้ผู้ที่ต้องการเข้าชมโบราณสถาน ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบล่วงหน้าเพื่อความปลอดภัย โบราณสถานในกลุ่มปราสาทตาเมือนธม กลุ่มปราสาทตาเมือนธมประกอบด้วยโบราณสถานสี่แห่ง ได้แก่บ้านมีไฟ หรือที่พักคนเดินทาง ตาเมือนโต๊ด หรืออโรคยาสาร โรงพยาบาล ตัวปราสาทตาเมือนธม และสะพานขอม ซึ่งสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ ส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ผู้เป็นพระมหากษัตริย์ของโบราณที่ครองอาณาจักรพระนคร ระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ตัวปราสาทตาเมือนธมมีศิลาจารึก ซึ่งระบุปีที่จารึกตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าตัวปราสาทตาเมืองธมถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ส่วนโบราณสถานอื่นๆ เช่นอโรคยาสาร ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เพื่อใช้เป็นสถานพยาบาลให้กับประชาชนทั่วไป ศิลาจารึกและประวัติศาสตร์ของปราสาทตาเมืองธม ศิลาจารึกตาเมืองธมให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแต่งตั้งข้าราชการข้าทาสและการให้สิ่งของพระราชทาน อีกทั้งยังมีข้อความคำสาปแช่งต่อผู้ที่ทำลายฐานของพระศิวะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องคำสาปและศาสนาฮินดูที่เข้มแข็งในยุคนั้น การหายไปของหลักเขตแดน หลักเขตแดนบางแห่ง เช่นหลักที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก หายไป ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่าย ฝ่ายไทยเชื่อว่าช่วงที่กัมพูชามีการสู้รบภายใน ทหารฝ่ายกัมพูชาบางกลุ่ม ได้ย้ายหลักเขตเพื่อหลีกเลี่ยงการสู้รบกับฝ่ายตรงข้าม เมื่อสงครามสงบลง หลักเขตถูกย้ายไปอีก แต่ไม่ปรากฏที่ตั้งที่แน่นอน จึงมีการตั้งหลักเขตชั่วคราวขึ้นมาทดแทน การแก้ปัญหาด้วยพุทธศาสนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กังวลคชิมาแนะนำว่า หากยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเส้นเขตแดนได้อย่างชัดเจน ควรใช้พุทธศาสนาเป็นเครื่องมือในการประนีประนอม เช่นการสร้างวัดหรือพุทธสถานร่วมกัน เพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่ และย้ำว่าพระสงฆ์ที่อยู่ด้วยกันนั้นคงไม่ก่อให้เกิดความรุนแรง แม้เวลาจะผ่านไป โบราณสถานในกลุ่มปราสาทตาเมืองธม ยังคงเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรม และยังคงเป็นที่ขัดแย้งกันระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรหาทางแก้ไขร่วมกัน โดยใช้วิธีการที่สร้างสรรค์และสันติ